พระคาถาเสกน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืด เป็นพระคาถาโบราณ ที่บอกต่อกันมา จากพระธุดงค์และลูกเรือประมง เพื่อนๆใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับ พระคาถาเนี้ยเขาบอกว่าให้เสกเจ็ดคาบ เสกน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดได้ ถ้าไปทางบกไม่มีน้ำกิน ให้ตัดเอาไม้กระบอกมาคว่ำลงกับดิน แล้วบริกรรมด้วยพระคาถานี้ แล้วยกขึ้นให้เร็ว ได้น้ำเต็มกระบอกด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิสะปะมิ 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 สาธุ สาธุ สาธุ